สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกีตาร์มาแนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นกีตาร์ Squier Stratocaster Affinity นะครับ ตัวนี้ ความพิเศษของตัวนี้เดี๋ยวผมบอกจุดเด่นก่อนเลยแล้วกัน ตัวนี้เป็นกีตาร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้เจ้าของเดิมซื้อมาแค่ สาม เดือนเท่านั้นเอง ใหม่มากๆนะครับ อ่า ผมให้ดูตรงนี้ก่อนเลย น็อตเนิร์ดไม่มีสนิมเลยนะ อ่า น็อตอะไรไม่มีสนิมเลยนะครับ เงาวับมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็น Squier Affinity นะครับ เป็นสี Olympic White นะครับ มันจะไม่ขาวจั๊วะ อันนี้ถ้าตรง pickguard นี่คือขาวจั๊วะเลยเนาะ แต่ถ้า body มันจะเป็น Olympic White นะครับ ถ้านึก ถ้านึกออกก็เป็นกีตาร์สีที่พี่เสกใช้อ่ะ ออก มันจะออกงาช้างนิดๆนะครับ แล้วก็ อ่า เป็น single coil สามตัวนะครับ ก็เป็น เป็นแนว Strat แท้ๆเลยนะครับ แล้วก็คอเป็นเมเปิลนะครับ คอเมเปิล fingerboard เป็น rosewood นะครับ แล้วก็ลูกบิดก็เป็นโครมนะครับ แต่ว่าตรงลูกบิดตัวนี้จะเป็นแบบไม่มี เขาเรียกไม่มีอะไรนะ ไม่มีน็อตติ่งออกมาครับ จะคล้ายๆกับของตัว Fender นะครับ ซึ่งเขาจะซ่อน ซ่อนน็อตไว้ มันจะไม่เป็นน็อต มันจะเป็นเดือยอยู่ข้างใน ซึ่งก็สวยดีเหมือนกัน เนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น headstock แบบหัวโตนะครับ อ่า headstock หัวโต ตัวหย่องเป็นหกหลักนะครับ เงาวับเลย อ่ะ ส่วน body อ่า body เป็น Alder นะ ตัวนี้ได้ body Alder ด้วยนะครับ ซึ่งก็กีตาร์ Fender ก็ใช้ body Alder เป็น เป็น เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Alder ด้วยนะครับ อืม ในราคาที่ประมาณเนี้ยเนาะ ราคาผมบอกเลยไม่ถึง เจ็ดพัน ตัวนี้ แล้วผมตั้งไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับ ของใหม่อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย ถึง เก้าพัน บาทนะครับ ไปดูในช้อปปง Shopee ได้ แต่อันนี้ก็เหมือนของใหม่เลยนะ มีผมมีกระเป๋าให้ มีคันโยก มีพวกใบคู่มืออะไรต่างๆให้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยฮะ พวกคู่มือ แท็ก แท็กตัวนี้ยังอยู่เลย เห็นไหม แท็กว่าคอเป็นอะไรยังไง แล้วก็ตัวนี้ซื้อจาก Music Arm นะครับ ก็ได้กระเป๋าของ Music Arm ด้วย เนาะ อ่ะ โอเค พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง ผมก็จะเล่นเหมือนเดิมนะครับ เป็นเสียง clean ไล่ตั้งแต่ เอ่อ ปิกอัพตัว neck ผสม ปิกอัพตัวกลาง แล้วก็ไปผสมกลางกับ bridge แล้วก็ปิกอัพ bridge นะครับ แล้วก็วนไปเล่นเสียงแตกนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองฟังดู ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงก็ก็ Strat นะครับ เสียงก็แนว Strat Strat นะฮะ ก็จะไม่ได้แบบอ้วนหนาเหมือนกับ Les Paul หรือ เอส จี ที่ที่เคยรีวิวไปนะครับ อันนี้ก็จะออกเสียงบางๆ ใสๆนิดนึงเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าราคาไม่ถึง เจ็ดพัน อ่าผมบอกอย่างนี้กันไม่ถึง เจ็ดพัน ได้อะไรบ้าง ก็มีตัวนี้นะกีตาร์ดูสภาพอีกทีหนึ่ง ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยน็อตเนิร์ดยังใสๆเลยนะฮะ อ่าดูหัวดูหัวเป็น Squier โลโก้ทองนะครับ อันนี้อย่างที่บอกผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลิตอินโดนีเซียนะ ตัวนี้ไม่ใช่จีนนะครับ เป็นผลิตอินโดนีเซียด้วย อ่า มีอะไรบ้างที่ให้ไป แท็ก ถ้าผมติดอย่างนี้ก็ของใหม่ดีๆเนี่ยแหละฮะ เนี่ย ใช่ไหม เหมือนใหม่เลย <laughs> นะครับ แล้วก็มีคันโยกให้นะครับ มีคันโยกให้ มีประแจขันคอ แล้วก็สปริงอะไหล่ให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ เป็นคู่มือของ Squier เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใน description เนาะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ในเหมือนเดิม ถ้าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑล ผมขับไปส่งให้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ใครสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ